สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เตรียมตัวรับมือฝนกันค่ะ โดยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศฉบับที่สอง เรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบนนะคะ ซึ่งจะมีผลกระทบตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สาม กันยายนค่ะ โดยร่องมรสุมกำลังแรงนะคะ จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคกลางค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บ้านเรามีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งด้วยค่ะ ยังไงก็ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มนะคะ รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งตลอดช่วงนะคะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยนะคะ รวมทั้งติดตามข่าวสารจากทางการกันอย่างใกล้ชิดค่ะ วันนี้ปริมาณน้ำใช้การของ สี่ เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาน้อยลงกว่าเมื่อวานอีกค่ะ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร ยังต้องการน้ำเก็บกักเพิ่มอีก แปดพันห้าร้อยหก ล้านลูกบาศก์เมตร ขอให้ฝนที่กำลังจะมารอบนี้ช่วยมาเติมน้ำลงเขื่อนนะคะ เพราะสภาพอากาศมีผลต่อชีวิต ตรวจสอบวันละนิดกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศ สวัสดีค่ะ